เบลอนไม่ยังฟังเมืองเพชร มันดังทั่วเมืองหรือเปล่าวะ
สวัสดีครับพี่กู๊ด
สวัสดีครับ
ชุดเท่นะคะ แต่ถ้าพี่ใส่ชุดสภามันจะเท่กว่านี้ค่ะพี่
อ๋องั้นขอชุดสภาได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับพี่ ไม่อนุมัติครับ แก๊งไม่อนุมัติครับพี่
พี่จนไหมคะ ออกสภาเนี่ยจนไหม
จน <laughs> จนฮะ
โอ้หนูก็ช่วยเหลือพี่ไม่ได้แล้วเด้อน้าด้วย
ว่าตายละ
แย่จัง
ไอ้ไหนฮะ ขอต่อยได้
กลับสภาไหมคะ
ขอต่อยน้าได้ไหมฮะ
น้าอยู่บนรถนะสิ
เอ้า น้าออกมาเลย
เบาเบาเบาป้าเบาเบาเบา
ทำลายข้าว
ได้สิเราสวัสดีครับ
เอาไงดีเนี่ยฮุ
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
จับทำไม
รถสภา
จับผมทำไมครับ
ใช่ค่ะ ทำลายรถสภานะพี่กู๊ดขออนุญาตค้นตัวนะคะ
เดี๋ยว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 นิดหน่อย อะไรเนี่ย หยอกเอินกัน
มาแล้วเธอ เอ้าสวัสดีครับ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 
เอ้า
ขึ้นคนที่15ค่ะ
อันนี้นะ
เธอ
จ้า
สวัสดีครับ ปัญหามาแล้ว
โอ้ my god
ได้ยินหนูไหมคะ
อาทิตย์หน้าเขาเข้ามาแล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
โอ้ my god
ไมเกรนกูแดกแล้ว ฮะ
ไหวเหรอ
ไม่เป็นไร ให้เขาลอง
โอเค
คุณสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ฮาร์ดไม่เจอกันนานเท่ขึ้นเป็นกอง
สวัสดีครับ
แต่ถ้าพี่ใส่ชุดสภาจะเท่
เอาละเปิดลำโพงแล้วชอบด้วย ชอบด้วยอยู่สภาชอบด้วย
ฮะเมลอน
ฮะ
มีเหรียญออกเลยไหม
มีอะไรให้ผมทำบ้างครับสภา
เอาละ
ไปส่งหนูหน่อยฮะรถหนูเสีย
คือผมอยากเข้าสภาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว
อยู่ฮะ
แต่ผมเห็นน้าศิลาเขาไม่รับผมอ่ะ
โอ้โห
อยู่ตึกปูนตรงแลนเหลือง
โอ้โหพี่
อยู่ตรงแลนเหลืองเลย
อันนี้ผมพูดกับพี่ตรงๆเลยนะ
ว่าไงครับน้าศิลา
ผมเห็นพี่วันหนึงไม่ถึง10 นาที ผมไม่รู้จริงๆว่าพี่จะเข้าเข้าออกออกหรือเปล่า
เฮ้ยพี่เขาอยู่ตลอดเธอเขาจี่เหล็กตลอด
จะไปเลยไหมปะ
แสดงว่าอะไรรู้ไหมพี่
ปะปะปะ
แสดงว่าพี่กลมกลืนกับประชาชน
ชิบละ กลับมา มาคันนี้มาคันนี้ก่อนมาคันนี้ก่อน
ส่ง
มาคันนี้ไปเลยกันนะ
ส่งแลนเหลืองก็ได้เดี๋ยวคุณมะไปกดตังค์ได้
ใครก็ได้ฝากดูพี่กู๊ดหน่อย ดูทรงแกจะเปิดเพลงแล้วนั่น
น่าจะนั่นแหละฮะถ้าเปิดเพลงก็
เอด้าจะรออยู่นี่ก่อนไหมเดี๋ยวกลับมาครับ
รอนี่ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเสียงมาจากไหน
ฮะ
อันนี้คือเสียงมาจากไหนอะ
ใครเปิด
แล้วทำไมมันมาดังในเนี้ย
แค่นั้นเลย
ใครเปิด
เดี๋ยวแล้วทำไมมันดังโอ้โห
ใครเปิด ใครเปิด ใครเปิด
เสียงมันดังมากเลย
ใครเปิด
อะ
พี่อยากชวนน้องไปเที่ยวเมืองเพชร เมืองเพชร
อันนี้แล้วทำไมเพลงมันได้ยินไกลจังอะ
กับพี่หรือเปล่า อยากเล่าเรื่องเพชร
ตกใจ
ให้น้องได้รู้เรื่องราว
เพลงดังมาก
อยากให้น้องสาว ได้มารู้จักเมืองเพชรเมืองเพชร
เบาเบาหน่อยไหม
อยากไปเพชรกับพี่บ้างไหม ตีตัวรถไฟ สายใต้รับรองว่าเด็ด
ทำไมมันไม่ขึ้น
หนักใจเลย
และเห็นต้นตาลนั้นแปลว่าน้องเข้าใกล้เมืองเพชร มาเธอ
เราเข้าไปได้ยังไง
เที่ยวเมืองเพชร คนเพชรยินดีต้อนรับ
แล้วทำไมเพชรไกลจังเลยอ่ะ
เออนั่นดิใคร
แบบมันเป็นคนดู
เป็นหนุ่มเมืองอุตรดิตถ์พี่มีเพื่อนสนิทเขาเป็นคนเมืองเพชร
แสดงว่าได้ยิน อ๋อไม่ได้ยินแค่นี้ เอาคิดว่าพี่กู๊ดเปิด
ทำไมมันได้ยินอยู่
ไม่ ทำไม
ไปเบาข้างนอกก่อนเบาข้างนอกก่อน เบลอนไม่อยากฟังเมืองเพชร มันดังทั่วเมืองหรือเปล่าวะ ถ้ามันดังทั่วเมืองทำไง ก็ป้านั่นแหละ เขาเคยเปิดครั้งหนึ่งเออเขาเคยเปิดครั้งหนึ่งเมื่อตอนเขามาแรกๆอ่ะเขาเปิดเมืองเพชรอยู่ที่อู่อ่ะ
แล้วทำไมมัน
เสียงมันดังทั้งเมืองปะวะ เฮ้ยดูทวิตดูทวิต
แกปิดอี
คนดูทวิต ดังทั้งทุกคน มันดังทั้งเมือง ใครพอรู้
เตี๋ยวเป็ดชื่อดังร้านเจ๊ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ขนมจีนเมนูสำคัญกินกับทอดมันเป็น
ดูในทวิตดิ
ไม่ไหวใจเห็นแล้วนั่นแหละก็เลยแบบ เสียงตามสาย
เตี๋ยวเจ๊เพนหน้างอ
จะเปิดยังไงให้ได้ยินทั้งเมืองเนี่ย
แล้วคนทั้งเมืองต้องแซวเพลงเมืองเพชร
ใช่โอ้
ยังไม่ปิดอีก
ทำยังไงอะคือแกรู้หรือเปล่าเดี๋ยวว่าเป็นของแกหรือว่าแกไม่รู้
แค่ไม่รู้
อะไรวะ
ตึกปูไหนตึกแดงเหรอ
เออเดี๋ยวคุณมากดตังค์ไปซ่อมก่อน
ผมจะรั่วคนดูไม่ไหวแล้ว บันไลแล้วครับ กูไม่ไปเว้ยเพชรบุรี แล้วดูพี่แรปบอกกูไม่ไปเว้ยเมืองเพชร จะรั่ววะ ลองถามคนในเมือง ไม่ต้องลองถามทุกคน เขาได้ยินกันหมด เขาได้ยินกันหมดไม่เขาไม่เปิดเขาไม่ เขาไม่ทวิตกันหรอกว่าใครเปิดเมืองเพชรอะจะเพลง ฟังกันทั้งเมือง ฟังเมืองเพชรกันทั้งเมือง ฟังจบด้วยประเด็น